โอ้ยครูพูดแบบว่าเนี่ยสำหรับพี่นกกับ พี่ลักกี้เมื่อกี้เนี้ยพูดได้ดีมากคือตอบคำถามได้ทั้งหมดแล้วค่ะคือครูก็สอนดีมากแล้วก็ให้ความรู้แบบ
อืม
พี่ตื้นตันมากเลยนะพี่เป็นคนร้องไห้ง่าย
<laughs> โอ๊ยตายแล้วไปเอาผ้าเช็ดน้ำตามาเลยเหรอพี่ซับ
เดี๋ยว
<laughs>
ไอ้ใช่มันก่อนหน้านี้ที่พี่เคยคุยกับครูอะเนาะพี่
อืม ใช่ใช่พี่ซับเคยโทรมา
เคยไปเรียนกับครู
อืม
พี่นึกถึงคำพูดครูคนนั้นกับคำพูดครูคือมันแตกต่างกันมากคำพูดครูคนนั้นอะพี่ส่งข้อความไปถามเขาแล้วมันอยู่ในกลุ่มคือกลุ่มอย่างเงี้ยเลยแล้วเขาก็เขียนมาเขาไม่ได้เขียนเขาพูดมาเลยแล้วเขาแบบว่ามันเป็นคำพูดที่แบบเอ๊ะเราอะเสียตังค์ในราคาที่เราเรียนตัวต่อตัวนะ
ค่ะ อืม อืม
เราเรียนตัวต่อตัวนะแต่เราแค่ถามเรื่องอุณหภูมิห้องความชื้นแค่นั้นเอง
ใช่ที่ฟอร์ดให้ไปถามใช่ไหม
เขาตอบกลับมาแบบว่าแบบจี๊ดจี๊ดมากๆเลยคำเนี้ยเหมือนกับว่าทำไมไม่เข้าไปดูคอร์สออนไลน์ล่ะ
อืม อืม
เราคิดว่าในกลุ่มนั้นน่ะเราสามารถถามอะไรก็ได้แล้วเขาก็จะสามารถตอบเราได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความรวดเร็วเพราะว่าในคอร์สออนไลน์ของเขาอ่ะมันไม่เหมือนของครูนะเนี่ยความแตกต่างก็คือที่พี่ตัดสินใจเรียนอ่ะมันเหมือนกับว่าคอร์สของเขาอ่ะเราต้องไปรูดดูเลยนะว่าเขาจะสอนอะไรมั่งในแต่
อืม ค่ะ อืม
ละวันในแต่ละครั้งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องไปรูดดูว่าบางทีเบื้องต้นเราก็จะมาคือแบบไฮแล้วก็มาคือแบบมันสลับกันไปสลับกันมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สอนต่อเนื่องอย่างเงี้ยที่พี่เข้าไปดูแล้วพี่อ่ะเวลาเข้าไปดูพี่เรียนกับเขาอ่ะ
ค่ะ
2-3 อย่าง
อืม
เรียนทั้งสักคิ้วทั้ง ลบคิ้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แยกแยกแยกเป็นห้องไปอย่างเงี้ยแล้วพี่เข้าไปดูคิดว่ามันน่าจะยากแล้ววันนั้นนะพี่ก็ตื่นเต้นมากที่จะรับลูกค้าคนแรกใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม ใช่ใช่หนูจำได้ใช่
พี่ก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่าเราถามเขาอ่ะเราจะได้คำตอบที่รวดเร็วแล้วก็เราก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น
อืม อืม ค่ะ
แต่คำตอบนะมันอีกอย่างหนึ่งแล้วอ่ะพี่ก็มาถามครู
อืม
ครูก็ให้คำตอบพี่อีกอย่างนึงคือให้คำตอบแบบรวดเร็วเลย
อืม
ไม่มีข้อแม้เลย
พอไป search ใน Google ให้มันมีชื่อแบรนด์อยู่พี่ซับมันไม่ได้หายากไง
คือแบบเฮ้ยอะไรวะเรากำลังตื่นเต้นอยู่เรากำลังแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเราจะพลาดไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็
อืม เพราะว่ามันเป็นคนแรกด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละแล้วพี่ก็บอกกับครูบอกว่าเนี่ยครูก็เป็นคนหนึ่งนะที่ทำให้พี่อยากเรียนต่อขนตาต่อ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ดี ดีแล้วขอบคุณค่ะพี่ซับต่อจากนี้นะคะทุกคนขอร้องเถอะทำให้สุดนะคะเอาไปสอนเอาไปอย่างเงี้ยฟอร์ไม่ว่าเลยเนื้อหาทุกอย่างที่ฟอร์ดให้ไปนะคะทุกคน
ขอบคุณ